ทุกคนรู้ไหมว่ายอนตัวเมียเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง นี่ไงคะหน้าตาของยอนเพศเมียที่ทุกคนใฝ่ฝันคนดูบอกยายนี่มันเทลอันกีชัดๆ
คน
อันนี้คือยอนเพศเมียค่ะดูสิคะผมก็เหลืองฟันก็เหลืองแถมถือธนูเหมือนกันอีกต่างหากและนั่นก็คือนาคอสที่มองพวกเราอย่างหื่นกระหาย แต่บอกไว้เลยนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะล้มซินดี้และนี่ไม่ใช่การแย่งตำแหน่งหรืออะไร แต่ว่ามันเป็นแผน เพราะว่าแผนของพี่คือทำให้ชีงงถ้าพร้อมที่จะลั่นแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปเลยกันเลยค่ะ let's go
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ
เอาดีเทลฟา
อีฉันจะโดนนาคอสลักพาตัวคาป่าไหมคะคุณกิติ อันนี้ขอสอบถามข้อมูลคนเล่นเชล เอ้ยยอนเพศเมียนิดนึงนะคะว่า
มีใครยิง
ulti เบี้ยวเหมือนซินดี้ปะหรือว่านี่เป็นคนเดียว คือกด ulti สิบครั้งยิงโดนหนึ่งครั้ง คือสปอนเซอร์ไม้บรรทัดต้องเข้าอ่ะนะจุดนี้ และให้นักเรียนจงตอบคำถามสิบคะแนน ภาพเหตุการณ์ที่ทุกคนกำลังได้เห็น มันคือการกล้าเล่น หรือเรียกว่าหิวจนเป็นบ้า แล้วโอมาที่เพิ่งทุบกีไวโอเลตเสร็จทุกราย ก็มีความพยายามที่จะสร้างความวุ่นวายตรงหน้ามังกรเป็นอย่างมาก แต่ก็ได้แต่หมุน finale โชว์ซินดี้ไปหนึ่งที แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบแยกย้าย นั่นก็คือปลาไหลที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า แล้วตอนนี้คุณเหลือเวลาอยู่ห้าวินาที ถ้าคุณไม่รีบจัดจานต้มเปรตปลาไหลตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ และตอนนี้ดิฉันก็ได้อยู่ใน meta ที่นาคอต้องหนียอนเพศเมีย ทิดอ่ำมันจะหนีไปแล้วจัดการมันสิ ดีมากเจ้าสะดือจุนของซินดี้ เออแล้วไม่ทราบว่าป่าฟ้าบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย คนเยอะยิ่งกว่าสวนลุมพินี ป่าแตกแบบนี้นาคอฝั่งตรงข้ามมีกำหมัดบ้างล่ะ พวกเราจะยอมออกไปก็ได้นะ แต่นายต้องพูดก่อนว่าผมเป็นเกมเมอร์ เล่นไปเล่นมาแอบมีความสงสัยว่ายอนตัวเมียตัวเนี้ยนางจะมีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะได้หรือไม่ เพราะว่าเปลี่ยนสีผมฉ่ำเลย เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวม่วงเดี๋ยวม่วงเดี๋ยวเหลือง ที่เปลี่ยนสีผมได้ฉ่ำขนาดนี้ก็เพราะว่าใช้เบอร์รีน่าไงคะคุณพี่ กล่องละสามสิบบาทใน Shopee แต่ว่าเยนนี่เนี่ยมันสันดานปลาไหลชัดๆจำไว้นะคะเด็กๆว่าอย่าปล่อยป้อมกับปลาไหลเด็ดขาดไม่งั้นมันจะแปลงร่างเป็นปลวกคอยกัดกินบ้านเราแบบนี้นะคะ ไหนจ้ายายตัวดี มาให้ฉันเขกปรีหน่อยสิจะหนีเข้าป้อมเหรอไม่ทันแล้ว แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ตัวละครที่ชื่อว่ายอนเพศเมียเนี่ยคือมีแค่สอง skill เท่านั้น ก็คือปุ่มที่หนึ่งกับปุ่มที่สองนะคะ เพราะว่าปุ่มที่สามเนี่ยไม่เคยจะใช้โดนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีแค่สอง skill เท่านั้นขอบคุณค่ะอ่ะคือจะเอาให้ได้เลยชี้ป้าปลาไหลบอกว่าถ้าไม่ได้แท้ป้อมก็เสียชาติเกิดปลาไหลสิวะโอเคค่ะ ยอมใจจริงๆ เพื่อภารกิจแห่งชาติอะเนาะเขาว่ากันว่าถ้าเรามีโอกาสได้กินต้มเป็ดปลาไหลแล้วหนึ่งครั้ง เราจะโดนวิญญาณของปลาไหลตัวนั้นอาฆาตแล้วก็ตามหลอกหลอนชีวิตคุณอยู่อย่างนั้น แต่เหมือนว่าทางสองนาฬิกาของซินดี้จะมีประเพณีชิงเป็ดเกิดขึ้น ก็สอยกระสือไปก่อนเลยค่ะตัวแรกเอาให้ไส้แตกไปเลยนะคะณจุดนี้ แล้วน้องยอนเพศผู้มายืนลับๆล่อๆอะไรคนเดียวตรงนี้ ก่อนจากไปนะคะคุณพี่ยาย้อมผมของเบอร์รีน่าปักไว้ที่ตะกร้าแล้วนะคะ เปลี่ยนสีผมไปมาได้แบบสะใจ จะม่วงรอยหรือเหลืองอ่อยก็ไม่มีวัน เพราะว่าฉันใช้เบอร์รีน่าขอบคุณค่ะ เย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบยอนเพศเมีย เอาดีคลิปสามนาทีฉันใช้เวลาพากย์ไปหนึ่งชั่วโมงอ่ะทุกคนคิดว่าสนุกไหมถ้าสนุกแล้วก็ขออนุญาตเชิญชวนให้รับชมต่อหลังโฆษณาจ้า Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะได้เจอกับคนดัง อย่างแม่แดงอเลสเตอร์เอวิดือและถ้า roam ของเรามันจะเป็นชะนีน้อยหอยสังร่างบางขนาดนี้ มันก็ต้องส่งพี่ล่ำบึกคนนี้ไปลงสนามรับจับแล้วป่ะแหมอยากจะเล่นสกัดป่าพอดีเลยอะนะคะ ตาม challenge พี่คนนี้เลยค่ะ <laughs> แล้วดูหน้าตัวแทนวุฒิสภา มีแต่ตัวแม่ตัวมัมทั้งนั้นเลยนะคะ และแบบว่าสาวน้อยเอลยี่สิบอย่างฉันจะต้องมาเล่นสกัดป่าคือเอานะไม่เรื่องงานไม่ยากจนนะคะปาไปเลยกันเลยค่ะ let's go
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ เกมนี้บอกเลยว่าเปิดศึกแย่งชิง buff แดง buff ฟ้ากับยายนาคอทั้งเกมค่ะ เมื่อกี้เพิ่งไปกวน buff แดงนางมา นางก็เลยจะมาเวท buff ฟ้าซินดี้ได้นะคุณพี่ ถ้าเราจะเปิดศึกกันแล้วอ่ะ game on จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน มาอยู่เล่นด้วยกันก่อน แต่ว่าอเลสเตอร์คือ งั้นขอรับตัวตายตัวแทนตัวนี้ละกันนะคะเปี้ยงกำลังจะวิ่งไปเขกกะโหลกหม้อทอดหนึ่งที แต่ว่าเห็นแม่แดงเดินมา ก็เลยวิ่งเข้าไปทักทายว่าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาแล้วทุก skill ถาโถมมาที่ซินดี้แบบนี้เทลอันกีก็ยิงฟรีไปเลยสิคะบอกแล้วนะว่าเอาสกัดมารับจับเนี่ยต้องใช้งานได้จริง แต่ถ้านาเขาจะล้มกลิ้งลงไปแบบนี้ ถ้าอย่างนี้ buff ฟ้าเนี่ยพี่ขอละกันนะจ๊ะครีครีแอบมาดักอยู่ตรงนี้รอยีน่ากลับเลนบนยืนทนดูนางรำใส่ปลาทูแม่กองทีมเราไปก่อน แล้วถ้าหมดกระบวนท่าแล้วแบบนี้ ก็ขออนุญาตทุบกีปิดงานไปนะคะปุ๊แล้วก็เหมือนเดิมโอโจด้วย buff แดงเนี่ยฉันขอนะ แล้วนาคอที่ไม่มี buff ฟ้ามายืนทำซ่าอะไรตรงนี้ครับเพ่อุ๊ฟ buff ฟ้าเกิดพอดีถ้าอย่างนี้ซินดี้ขอละกันนะคะ แล้วตอนนี้พวกเรากำลังจะล้อมจับแม่ดูอยู่นะคะ
ดูอยู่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 ลูกดูอยู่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 
แล้ว buff ฟ้าตัวนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีเจ้าของ ถ้าอย่างนั้นฉันขอละกันนะจ๊ะครีครีและตอนนี้ทุกพื้นที่ก็จะมีแต่สกัดเข้าไปงัด uppercut ป้อมไปเลย เพื่อนๆเห็นหลอดบาร์โค้ดสีเขียวบนหัวปะพร้อมให้ฝั่งตรงข้ามสแกนและไปค่ะ โคกไปสามแบบนี้ฝั่งตรงข้ามต้องมีเซลบ้างล่ะ แต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่ยอมให้พวกเราจบบ้านอย่างง่ายๆ ก็ถวายชีวิตเคลียร์บ้านกันซะขนาดนี้ ถ้าอย่างนี้จะยอมถอยไปก่อนละกัน แอบส่องนาคอที่กำลังสัมผัส buff ฟ้าเป็นตัวแรกในชีวิต แต่ว่าอุ๊ยใครมาแอบแตะอ่างอะไรซินดี้คะ ไม่ปลื้มเลยนะเจ้าพวกผู้ชายชอบฉวยโอกาสเนี่ย เก็บแม่แดงไปได้หนึ่งแต่ว่าโอยโดนติดด่านอะไวโอนี่ก็ยิงจนไหลจะหลุดละมั้งว้าวแล้วเกมนี้ช็อตฮาก็มาถึงเมื่อซินดี้ ulti สะบัดใส่หน้าไวโอไปหนึ่งที แล้วดอเรียก็รี ulti ต่อถ้าอย่างนั้นสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ แต่ว่าชิบหายแต่ว่ายายดอเรียเหมือนว่าเราจะยืนงงในดงตีนนะคะ ได้ต่อยไวโอก็ถือว่าสะใจละ <laughs> แล้วการวางแผนที่จะเอาสกัดมารับจับอเลสเตอร์น่ะต้องใช้งานได้จริง ทีนี้จับไม่พักเลยโอ้โห จุ่มมากเลยนะคะสำหรับการดับตัวครั้งนี้ มาเลยจ้าเยไวโอกีลำหน้ามาขนาดนี้ก็มันรับหมัดของพี่ไป ส่วนยีน่าก็มาไร่ลำหวังจะล้มซินดี้แต่ขอโทษทีพี่อ่ะมีเฉาก๊วย คนดูสงสัยเฉาก๊วยคืออะไรอ๋ออันเนี้ยจ้า ขออนุญาตขายของแป๊บนึงเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามลอกข้อสอบ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าแหวนไปเพื่อที่จะไปโขกบ้านฝั่งตรงข้ามแบบรวดเร็วทันใจนะคะเบิ้มเย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ อ่ะจบไปแล้วสำหรับคอนเทนต์สกัดป่า แต่เกมหน้าเนี่ยบอกเลยว่าหาทำสุดๆไปเลยค่ะพี่สาว ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย เวลาที่ซินดี้ได้จับโมเลนทีไร ก็จะนึกถึงสตรีมเมอร์ชื่อดังท่านนี้เลยนะคะ นั่นคือคุณดาวยิ้ม แล้ววันนี้จะส่งคุณดาวยิ้มเข้าโรงเรียนเวทมนต์การออกของเวทรวนไปเลย เอาให้ไม่น้อยหน้าไปกว่าอีลินฝั่งตรงข้าม และนี่ก็คือคุณดาวยิ้มตัวปลอมที่หลายคนชอบถามอุ้ยซินดี้เล่นกับพี่ดาวยิ้มหรือเปล่าครับงั้นก็ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ถึง สามหมื่น ใจที แล้วซินดี้จะไป featuring กับคุณดาวยิ้มตัวจริงนะคะ let's go ติงนางนางตังเนงชากาเออเอยโอ้จริงๆ ไม่หลอก นี่บอกแล้วว่าไม่หลอกออกของเวทจริงๆ ขออนุญาตร้องเรียนไปถึงกระทรวงการชรานะคะ โทษฐานใช้งานคนแก่มากๆเลยค่ะสำหรับรูอี้คนนี้ แอบแวบไปเคี้ยวหมากที่บ้านก่อนหนึ่งคำ แล้วกลับมาย่ำอีลินแบบ non-stop และตอนนี้ซินดี้กับดาวยิ้มตัวปลอม ก็พยายามจะตะล่อมตะล่อมเอาเลนล่างจนปลาหมึกทนพิษบาดแผลไม่ไหวถึงกับต้องกลับทะเลไป ส่วนนางอีรินก็ยัด ulti ใส่ซินดี้เต็มเม็ดอุ้ยเจ็บเหลือเกินขออนุญาตกลับบ้านไปเคี้ยวหมากอีกหนึ่งคำแล้วก็กลับมา welcome เยนาตยาตัวนี้ต่อ จะมากันป้อมหรออย่างนี้ต้องตุยไปซะ แล้ว donate มาตั้ง สองพัน เนี่ยโมเรนเวทต้องมีให้เห็น damage สุดแสนจะจัดจ้านเนี่ย damage โมเรนล้วนๆแล้วยายนาตยาที่ใส่ชุดแซนตี้มีความพยายามที่จะเย้ยวใส่ซินดี้ให้ได้เป็นอย่างมากฟิกเขาบอกนะแล้วพี่ดาวยิ้มตัวปลอมก็ซ้อมนาตยาสลบไปแล้วค่ะ อีรินเหงามามาหาเราจ้านี่แน่มาแล้วไงสูตรลับของโมเรนเวทคือมันโหดแค่ไหนให้ดูฟอร์เรนยังวิ่งหนีอะเอาดีเฮ้ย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 เปลี่ยนใจแล้วเหรอพี่อุ้ยมาลำอย่างนี้ เหมือนว่าพี่อยากจะชิมกระสุนลูกชิ้นนี้นะคะรู้ไว้ซะ I'm not your toy เพราะว่าฉันน่ะมันคือนักล่าค่าหัวอุลตร้าแมนยังไงล่ะวะ แต่เหมือนว่าอุลตร้าแมนตัวนี้จะมีอารยะขัดขืนว่าไม่ให้รำง่ายๆหรอกนะจุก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 แล้วอยู่ตรงพุ่มแบบนั้นอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ ออกมาสู้กับฉันเดี๋ยวนี้นะวะ แล้วมงกุฎกับคนแคระมันเป็นของคู่กันอยู่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เล่นทีเผลอหรอ ulti ของแกน่ะมันไม่มีผลกับฉันหรอกวะ <laughs> ยิงยิงยิงแล้ว item นี้ต้องมานะคะผู้กันห่างหมา แล้วซิลจะมาล้วง carry เหรอจ๊ะ ขอโทษทีนะพี่น่ะ แก่แล้วหนังเหนียวเคี้ยวยากแล้วตอนนี้เวลา สิบ นาที พวกเราก็มาขย่มเสาหน้าบ้านเขาสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนจะเผลอไปเหยียบยางมะตอยเข้าให้ล่ะจะวับลงบ่อทันไหมนะ โอเคไหมทัน และโมเรนเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นกึ่งคนกึ่งพืชล้มลุกเพิ่งเกิดมาได้แป๊บเดียวเพื่อนเราก็เรียกมาเล่นกันหน้าบ้านเขาอีกละ เหมือนเพื่อนในทีมรีบอะเหมือนมีธุระแต่ว่าแอะแอะฉันเห็นใครตัวแดงๆตรงนั้นจ้าเกิดอาการหิวอะจะยิงจะโอ้ไม่ถึงอะแขนสั้นงั้นขอลงบ่อกลับบ้านละกัน ค่ะ ตุยแล้วเกิดใหม่อีกครั้ง ก็เห็นซิลกำลังหาเหาบนหัวคีร่า แล้วซิลที่ ulti หมดก็เหมือนลมตดที่ไม่มีกลิ่นสินะ จบกันดีกว่านะคะ เกมนี้เห็นใจคนแก่คนชราด้วย แต่ว่าเพื่อนๆดูแล้วอย่าเอาไปเล่นตามล่ะระวังจะโดนแจกกล้วยซินดี้ไม่รับผิดชอบด้วยนะคะ <laughs> เย้ และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบโมเลนเวท อ่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม อย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวซินดี้จะมีคลิปพากย์หนึ่งชั่วโมงเนื่องในโอกาสครบรอบวันเกิดหนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ เตรียมตัวรับชมกันไว้ได้เลยค่ะพี่ๆมาเดี๋ยวซินดี้เนี่ยจะลงคลิปรัวๆคลิปหน้าซินดี้จะมาเล่นตัวอะไรหรือรีวิวสกินอะไรให้ดูอีกก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บปู